ไม่เอาอันนี้ ไม่กิน กินแต่เบอร์ดี้ ขอบคุณครับ ของใครนี่ ใครให้มาเนี่ย โอ้ จานชายครับ ดูดิ กล้าใช้ ลูกพี่ผมได้ไงเนี่ย มาดู รถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ขับเจ้าวนโว่ ไล่อาจารย์ชายลงจากวนโว่เลยครับดูครับนี่ <laughs> ไล่อาจารย์ชายลงจากวนโว่แล้วครับ อาจารย์ชาย ไปแล้วทอทงครับ จานชาย ลูกน้องใหม่ขับวนโว่ป่ะ ลูกน้องจานชายป่ะ โอ้
คนดังคนดัง
ฮะ
คนดัง
คนดังเหรอ
นั่นแหละ
นี่ครับ
ดั้มซิ่งดินด่วนหนอธรรมดาที่ไหน
ใครนะ
ดั้มซิ่งดินด่วนหนอ
โอ้ดั้มซิ่งดินด่วน ขับสีมือไหมขับสีมือไหม
โอ้สุดยอด
สุดยอดเลยวะ
นั่นแหละ
ดั้มซิ่งดินด่วนครับ
แต่มาเมื่อกี้โคตรแรงอ่ะ
ปุงกี้มันรวมหรือเปล่า
โอ้ ตึกตึกเลยอ่ะ
เออปุงปุงกี้ไม่อัดจาระบีเลยอ่ะปุงกี้เนี่ย
โอ้ถ้าไม่อัดทำไมมันจะมีพระ
นะ
ยาระบี
ปุงกี้ไม่อัดจาระบีเลยนะ <laughs> วับวับพอแล้วลูกเป๊ะ ยังไม่พออีก เอาใส่มา
เขายังไม่ให้ไปก็ให้ไปหมดแล้วเว้ย
มาแล้วครับจานโอ วันนี้ ลูกพี่ใหญ่มาครับ รถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาขับเจ้าวนโว่ โอ้ จานโอครับ ระยะทางไปกับบ่อนี้ก็ประมาณ น่าจะหนึ่งจุดห้าหรือเปล่าครับ หรือยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน จอดรออะไรกันนะเนี่ย ทอม ทอม แกไม่ไม่เปิดขึ้นเปิดข้างบนเลยวะ ไปโคขึ้นไปข้างบนก็เปิดตักตักเลยตักเลย เก่างอกแงกงอกแงกอีกแล้วอาจารย์ชายนี่ โอ้ยติดคิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้วจานโอ